โลกปัจจุบันเรามีการเปลี่ยนแปลงไปเยอะมาก สิ่งที่ทำให้ไทยออยล์ก้าวมาจนกระทั่งปีนี้เป็นปีที่ 61 เรามีการกำหนดแผนกลยุทธ์มาอย่างต่อเนื่อง เราก็ยังคงมุ่งเป้านะคะว่าไทยออยล์เนี่ยจะก้าวสู่องค์กร100 ปีในอนาคต เป้าหมายของไทยออยล์เนี่ยเรามีความชัดเจนนะคะว่าเราต้องการก้าวเป็นผู้นำที่อยู่ในธุรกิจพลังงาน และก็เคมีภัณฑ์ที่ยั่งยืน
นี่คือเป้าหมายระยะยาวของผู้บริหารที่ตั้งใจว่าจะพลิกโฉมบริษัทให้เติบโต และก็ปรับรูปแบบการทำธุรกิจให้ทันกับโลกที่เปลี่ยนแปลงไปครับ บริษัทนี้คือบริษัทไทยออยล์จำกัดมหาชน หรือว่าตัวย่อในตลาดหลักทรัพย์คือ TOP TOP ครับ เป็นผู้นำธุรกิจการกลั่นและจำหน่ายผลิตภัณฑ์ปิโตรเลียมสำเร็จรูปที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยครับ ข้อสังเกตคือไทยออยล์นั้นถือว่าเป็นบริษัทยักษ์ใหญ่ของไทยที่ผ่านร้อนผ่านหนาวมาเยอะมากพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสมานับครั้งไม่ถ้วนครับ ล่าสุดประกาศปรับโครงสร้างทางการเงินระยะยาว แล้วก็ประกาศแผนการลงทุนครั้งใหญ่ มุ่งสู่เป้าหมายการเป็นผู้นำในธุรกิจพลังงาน และเคมีภัณฑ์ที่ยั่งยืนครับ ภายใต้วิสัยทัศน์ที่บอกว่า Empowering Human Life through Sustainable Energy and Chemicals ผู้บริหารมองเห็นศักยภาพในการเติบโตอย่างไร ถึงได้ตัดสินใจเปิดเกมรุกลงทุนครั้งใหญ่ท่ามกลางมรสุมวิกฤตต่างประเทศที่ถาโถมเข้ามาแบบนี้นะครับ และกลยุทธ์ด้านไหนบ้างที่จะทำให้บริษัทนั้นสร้าง New Round of Growth สร้างโอกาสในการเติบโตครั้งใหม่ วันนี้อิก บรรพต Explains ทุกเรื่องที่นักลงทุนต้องรู้ชวนเพื่อนนักลงทุนมาวิเคราะห์หาโอกาสในการลงทุนกันครับ ปีพุทธศักราช 2504 เป็นจุดเริ่มต้นของการก่อตั้งบริษัทไทยออยล์จำกัดมหาชน ปัจจุบันก็ก้าวขึ้นมาเป็นผู้นำธุรกิจการกลั่น และจำหน่ายผลิตภัณฑ์ปิโตรเลียมสำเร็จรูปที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย และเป็นโรงกลั่นที่มีประสิทธิภาพสูงสุดแห่งหนึ่งในเอเชียแปซิฟิกครับ โดยมีธุรกิจหลักก็คือการกลั่นน้ำมันปิโตรเลียม ปัจจุบันมีกำลังการผลิตที่สูงถึง 275,000 บาร์เรลต่อวันครับ
ไทยออยล์เป็นบริษัทที่อยู่ในกลุ่มปตท.เราก็ถูกวาง positioning ว่าเป็น refinery flagship เราได้มีการต่อยอดธุรกิจไปยังปิโตรเคมี ธุรกิจน้ำมันหล่อลื่นพื้นฐาน ธุรกิจไฟฟ้า ธุรกิจสารทำละลาย แล้วก็ธุรกิจอื่นๆที่เกี่ยวข้อง เช่นธุรกิจเอทานอล ก็จะเห็นว่าธุรกิจของไทยออยล์เรียกว่าครบเครื่องต่อยอดจากธุรกิจที่เป็นน้ำมันไปสู่ธุรกิจอื่นๆที่มีครบ value chain
นั่นเท่ากับว่าพวกเราในฐานะนักลงทุนต้องเปลี่ยนภาพจำนะครับที่อาจจะมองว่าบริษัทไทยออยล์จำกัดมหาชนทำธุรกิจการกลั่นและจำหน่ายผลิตภัณฑ์ปิโตรเลียมสำเร็จรูป แต่จริงๆแล้วในปัจจุบันไทยออยล์ต่อยอดขยายธุรกิจมามากมายแล้วล่ะครับส่วนใหญ่กำไรมาจากธุรกิจปิโตรเลียมรองลงมาคือปิโตรเคมีธุรกิจไฟฟ้าและธุรกิจอื่นๆครับ แม้ว่าบริษัทไทยออยล์จำกัดมหาชนจะเป็นธุรกิจขนาดใหญ่ และมีความมั่นคงและก็ผลประกอบการอยู่ในช่วงขาขึ้นด้วยนะครับแต่จะเห็นว่าเนื่องจากผลประกอบการบางส่วนนะมีความผันผวนตามราคาน้ำมันและค่าการกลั่นด้วยครับนี่ไม่นับเรื่องของการเปลี่ยนผ่านด้านเทคโนโลยีพลังงานนะครับก็คือ energy transition ที่เริ่มเห็นสัญญาณมาตั้งแต่ก่อนวิกฤตโควิด -19 นะที่ตอนนี้คนก็เริ่มหันมาใช้รถยนต์พลังงานไฟฟ้าแทนน้ำมันเพิ่มมากยิ่งขึ้นด้วยนะครับเช่นเดียวกับนโยบายด้านสิ่งแวดล้อมของหลายๆประเทศนะที่ตอนนี้เข้มงวดมากขึ้นครับพฤติกรรมของคนก็เปลี่ยนหันมาใส่ใจเรื่องของสิ่งแวดล้อมเพิ่มมากขึ้นด้วย นั่นแหละครับเป็นที่มาของการปรับกลยุทธ์ครั้งใหญ่ของไทยออยล์นั่นเองครับที่เรียกกลยุทธ์นี้ว่า 3V ครับ
V แรกก็เป็นเรื่อง value maximization เราจะเสริมสร้างความแข็งแกร่งของไทยออยล์ให้กับธุรกิจปิโตรเลียม แล้วก็สามารถการแข่งขันเนี่ยผ่านโครงการใหม่ๆ โดยเฉพาะโครงการที่เราเรียกเป็นโครงการ Clean Fuel Project หรือ CFP เป็นโครงการเรียกว่าขยายกำลังการผลิตของไทยออยล์ก็มีโครงการที่เราจะต่อยอดธุรกิจปิโตรเลียมก้าวไปสู่ธุรกิจปิโตรเคมี แล้วก็เป็นพวก High Value Product ซึ่งอย่างปลายปีที่แล้วนะคะไทยออยล์เราก็ได้เพิ่งมีการไปลงทุนในธุรกิจโอเลฟินในประเทศอินโดนีเซีย บริษัทที่ชื่อว่าจันทราอาซี กลยุทธ์ที่2นะคะเป็น V ตัวที่2เรียกว่าเป็น value enhancement integrate ในเรื่องของ value chain ของไทยออยล์เติบโตในเรื่องของยอดขายของเราไปในสู่ region ในประเทศใหม่ๆ พร้อมกับไทยออยล์เนี่ยก็ยังคอยเสาะแสวงหาโอกาสในการลงทุนที่เหมาะสมในภูมิภาค เพื่อเราจะได้เตรียมฐานลูกค้าเพื่อไปรองรับโครงการ CFP เข้าถึงความต้องการของลูกค้า ส่วนกลยุทธ์ที่3เรียกว่าเป็น value diversification กระจายการเติบโตของไทยออยล์เราต้องการมั่นใจว่าเราสามารถที่จะสร้างรายได้ที่มั่นคง โดยเราจะมุ่งเน้นไปเรื่องของการลงทุนในธุรกิจไฟฟ้า เพื่อไปรองรับความผันผวนจากธุรกิจที่เป็นโรงกลั่นแล้วก็ธุรกิจปิโตรเคมี พร้อมกับเราก็อยากจะแสวงหาโอกาสใหม่ๆ ในการลงทุนในธุรกิจพวก New S Curve เพื่อจะได้มั่นใจนิดนึงนะคะว่า New S Curve ที่ไทยออยล์มองหาสอดคล้องกับแนวโน้มอุตสาหกรรม แล้วก็การเปลี่ยนแปลงการใช้พลังงานในอนาคตก็ไทยออยล์เองเรามีการจัดตั้งเรียกว่าเป็น CVC นะคะหรือว่า Corporate Venture Capital เป็นเครื่องมือในการลงทุน Start Up ในเป็นพวก Step Out ในเรื่องของใหม่ๆ
เจนว่าเป็นกลยุทธ์ที่ครบเครื่องคิดมารอบด้านจริงๆครับแล้วก็ถือว่าเป็นการพลิกโฉมรูปแบบของการทำธุรกิจครั้งใหญ่เลยละครับสอดคล้องกับเป้าหมายระยะยาวที่บริษัทไทยออยล์จำกัดมหาชนนั้นต้องการอยากจะปรับตัวเองให้เข้ากับโลกที่เปลี่ยนไปโอเคพอที่จะเห็นภาพรวมกันแล้วนะครับชวนมาวิเคราะห์กันหน่อยครับ ตลอด 60 ปีที่ผ่านมาบริษัทไทยออยล์จำกัดมหาชนนั้นทำผลงานได้ดีมากๆครับจนกระทั่งก้าวขึ้นมาเป็นบริษัทชั้นแนวหน้าของเมืองไทยแต่ว่าบริษัทเองก็ไม่เคยหยุดนิ่งครับปรับตัวอยู่ตลอดเวลาและล่าสุดก็มีการเปลี่ยนแปลงในเชิงกลยุทธ์ครั้งใหญ่ในฐานะนักลงทุนผมเห็นจุดเด่นอยู่หลายข้อด้วยกันครับ คุณวนิดาบุญพิรักษ์รองกรรมการผู้จัดการใหญ่ด้านการเงินและบัญชีบริษัทไทยออยล์จำกัดมหาชนผู้บริหารระดับสูงท่านเล่าให้ผมฟังนะครับบอกว่าเป้าหมายระยะยาวในปี 2573 บริษัทไทยออยล์จำกัดมหาชนนั้นจะมีสัดส่วนของกำไรจากธุรกิจปิโตรเลียม 40% ธุรกิจปิโตรเคมี 40% ธุรกิจไฟฟ้า 10% และธุรกิจใหม่อีก 10% ครับซึ่งไทยออยล์นั้นก็มีแผนในการลงทุนที่ชัดเจนมากๆและช่วยเพิ่มอัตราการทำกำไรในระยะยาวได้ด้วยนะครับ
เราก็มีความเชื่อว่าธุรกิจโอเลฟินก็จะเป็นธุรกิจที่สามารถที่จะช่วยเสริมในเรื่องของกำไรแล้วก็ margin ให้กับไทยออยล์เรายังไม่เคยมีประสบการณ์ในธุรกิจโอเลฟินเลย ถ้าอยู่ดีไทยออยล์จะลุกขึ้นมาแล้วก็จะมาจัดตั้งสร้างโรงงานธุรกิจโอเลฟินตั้งแต่วันแรกเลยเนี่ยเราคิดว่ามันคงไม่ใช่คำตอบ ก็เลยเป็นเหตุผลที่ว่าไทยออยล์ได้ไปสนใจนะคะ แล้วก็ไปเจอ asset ก็คือไปเจอบริษัทที่ชื่อว่าจันทราอาซีเป็นบริษัทปิโตรเคมีชั้นนำนะคะ ซึ่งมี Market Share เนี่ยที่ใหญ่ที่สุดในประเทศอินโดนีเซีย เขาได้มีการเพิ่มทุนนะก็เป็นจังหวะที่ดีว่าไทยออยล์ก็ได้มีโอกาสเข้าไปถือหุ้นในบริษัทจันทราอาซีนี้ที่ 15%
โดยการลงทุนครั้งนี้นอกจากจะคาดหวังว่าจะได้รับเงินปันผลแล้วเนี่ยนะครับก็ยังมี synergy กับธุรกิจหลักของบริษัทไทยออยล์จำกัดมหาชน เสริมความแข็งแกร่งในภาพรวมได้ด้วยนะครับ
เราสามารถที่จะเอา Product จากโครงการขยายกำลังการผลิตของ CFP นะส่งไปเป็น feedstock ในธุรกิจในโอเลฟินใน CAP ได้ แทนที่เราจะไปนั่งมองหาตลาด แล้วก็เอา Product ของ CFP ไปขายใน Spot Market แต่การที่เรามี CAP นะคะมีโอเลฟินแล้วเนี่ย Product ของไทยออยล์เองจาก CFP นะคะก็ไปต่อยอดไปเป็น feedstock ของตรงใน CAP ที่เป็นโอเลฟินในอินโดนีเซีย Product ปลายทางถ้าพูดง่ายๆนะคะก็คือเป็นเม็ดพลาสติกก็จะเป็นพวก PP PE ก็เอาไปทำพวกขวดน้ำหรือว่าพลาสติกอีกประเภทหนึ่งเป็นชนิดน้ำและโมโนเมอร์ก็เอาไปเป็นส่วนประกอบในการทำยางรถยนต์เรียกว่า Product ใกล้ตัวที่เราจะเห็นภาพได้ชัดเจน
ถ้าเราย้อนกลับมาดูแผนกลยุทธ์หลักในการขับเคลื่อนองค์กร 3V อีกครั้งหนึ่ง นั่นก็หมายความว่าตอนนี้ตอบโจทย์ 2V แรกไปแล้วนะครับ นั่นคือ value maximization ขยาย value chain ให้ไปไกลกว่าปิโตรเลียมครับ แล้วก็เข้าไปลงทุนในพลังงานสะอาด และก็ต่อยอดผลิตภัณฑ์มูลค่าสูงครับ แล้วก็ V ที่ 2 คือ value enhancement ใช้ supply chain ในการขยายธุรกิจไปยังต่างประเทศ โดยจะเน้นไปที่อาเซียน ก็ถือว่าเป็นหนึ่งในภูมิภาคที่เติบโตเร็วที่สุดในโลกครับ ส่วน V ที่ 3 อันนี้สำคัญมาก ๆ เช่นเดียวกันนั่นคือ value diversification คือการกระจายธุรกิจให้ไปไกลกว่าปิโตรเคมี สร้าง S curve ใหม่ของบริษัทครับ ก็ถือว่าเป็นกลยุทธ์เพื่อเป็นการกระจายการเติบโต และสร้างความมั่นคงผ่านพอร์ตการลงทุนของทางบริษัทครับ การแสวงหาโอกาสในธุรกิจใหม่ ที่สอดคล้องกับแนวโน้มการเปลี่ยนแปลงของโลก มุ่งเน้น 2 กรอบธุรกิจ คือธุรกิจชีวภาพ เช่น ธุรกิจน้ำมันเชื้อเพลิงอากาศชีวภาพ และธุรกิจเคมีชีวภาพและพลาสติกชีวภาพ 2. ธุรกิจเทคโนโลยีพลังงานรูปแบบใหม่ การเดินทางและการขนส่ง เช่น ธุรกิจ Blue และ Green Hydrogen โดยนอกจากการลงทุนในกองทุนที่เป็นลักษณะของ Venture Capital แล้ว ยังแสวงหาโอกาสในการเข้าไปร่วมลงทุนในธุรกิจสตาร์ทอัพที่สร้างสรรค์นวัตกรรมใหม่ๆครับ โดยมีกรอบการลงทุนใน 3 กลุ่มเทคโนโลยี คือ 1. เทคโนโลยีสนับสนุนอุตสาหกรรมและการผลิต 2. เทคโนโลยีเปลี่ยนผ่านธุรกิจปิโตรเลียมและเทคโนโลยีที่สนับสนุนการลดการใช้น้ำมัน 3. เทคโนโลยีเพื่อความยั่งยืน ซึ่งครอบคลุมกลุ่มผลิตภัณฑ์ทำความสะอาด การใช้สอยในครัวเรือน หรือการดูแลส่วนบุคคล ธุรกิจอุตสาหกรรมเทคโนโลยีชีวภาพ และ Circular Economy ประเด็นแรกก็จะเห็นว่าบริษัทไทยออยล์นั้นก็เลือกที่จะ disrupt ตัวเองในช่วงที่ธุรกิจหลักยังคงแข็งแรงแล้วก็เป็นการเลือกที่จะเปลี่ยนตัวเองไม่ใช่รอให้สถานการณ์บีบบังคับแล้วถึงจะยอมเปลี่ยนนะครับหันไปดูสถานะทางการเงินก็ยังคงแข็งแรงอยู่พอไปดูผลประกอบการก็ยังดีครับแล้วก็มีแนวโน้มเติบโตได้ดีอย่างต่อเนื่องจากหลากหลายปัจจัยและนั่นก็หมายความว่าการที่ไทยออยล์ disrupt ตัวเองในช่วงที่ยังคงแข็งแรงอยู่ก็จะทำให้ความเสี่ยงในการลงทุนครั้งใหญ่นั้นน้อยลงไปด้วยครับประเด็นที่2คือการลงทุนรอบนี้เป็นการลงทุนในช่วงที่หลายบริษัทนั้นเลือกที่จะไม่ลงทุนเพิ่มแต่ว่าบริษัทไทยออยล์นั้นเปิดเกมรุกอย่างเต็มที่ครับก็สะท้อนให้เห็นถึงวิธีคิดของผู้บริหารที่ไม่ยอมหยุดนิ่งพร้อมที่จะพลิกวิกฤตให้กลายเป็นโอกาสครับและแน่นอนว่าถ้าสถานการณ์นั้นเริ่มฟื้นตัวดีขึ้นบริษัทไทยออยล์นั้นก็มีโอกาสที่จะได้รับอานิสงส์นี้จากเม็ดเงินที่ลงทุนในวันนี้นั่นเองครับประเด็นที่3ก็จะเห็นว่ากลยุทธ์ของไทยออยล์นั้นเป็นการต่อยอดจากสิ่งที่เป็นจุดแข็งอยู่แล้วนะครับภายใต้แนวความคิดที่บอกว่า building on our strong foundation ต่อยอดธุรกิจจากพื้นฐานด้านการกลั่นที่มีความแข็งแรงนะครับแล้วก็ต่อยอดไปสู่การเติบโตทางธุรกิจปิโตรเคมีและผลิตภัณฑ์ที่มีมูลค่าสูงกระจายความเสี่ยงการลงทุนไปยังธุรกิจที่มีความผันผวนต่ำแล้วก็ลงทุนในธุรกิจใหม่ที่เป็น New S Curve นั่นก็เท่ากับว่าเป็นการต่อยอดธุรกิจใหม่และก็เป็นการกระจายความเสี่ยงสร้างสมดุลให้กับผลประกอบการในอนาคตไปพร้อมๆกันนั่นเองครับ บริษัทไทยออยล์จำกัดมหาชนนั้นเตรียมแผนการลงทุนในปี 2514 ถึงปี 2567 คิดเป็นมูลค่ารวมกันทั้งหมด 3,431 ล้านเหรียญสหรัฐ นั่นก็เลยเป็นที่มาของแผนในการปรับโครงสร้างทางการเงินระยะยาว Recapitalization Plan ของไทยออยล์นั่นเอง โดยเบื้องต้นมีอยู่ 2 แนวทางนะครับ อย่างแรกคือการขายหุ้นบางส่วนที่ถือในบริษัท Global Power Synergy จำกัดมหาชน หรือ GPSC สัดส่วนประมาณ 10.78% มูลค่ารวม 22,351 ล้านบาทให้กับทางกลุ่มปตท.และหรือบริษัทสยาม Management Holding จำกัด ซึ่งปตท.ถือหุ้นทางอ้อมในสัดส่วน 100% แนวทางที่ 2 คือประกาศเพิ่มทุนให้แก่ประชาชนทั่วไป Public Offering นะครับแล้วก็มีการจัดสรรหุ้นส่วนเกินอีกส่วนหนึ่งสำหรับ Green Shoe นั่นเอง คาดการณ์นะครับว่ากระบวนการในการปรับโครงสร้างทางการเงินทั้ง2ส่วนนี้จะเสร็จสมบูรณ์ได้ภายในปีนี้ครับ
เมื่อตอนปลายปีที่แล้วอะค่ะไทยออยล์เงินที่เราเอาไปลงทุนในบริษัทจันทราอาซีหรือว่าเรียกสั้นๆว่าแคปเราใช้เงินกู้ระยะสั้นทั้งหมดเลยประมาณ 30,000 ล้าน พอมาปีนี้นะคะสิ่งที่เราดำเนินการอยู่มีการปรับโครงสร้างทางการเงินในระยะยาวก็จะทำให้ไทยออยล์เนี่ยมีความแข็งแกร่งทางการเงิน
นั่นก็หมายความว่าถ้าดำเนินการแล้วเสร็จตามกระบวนการทั้งหมดก็จะมีข้อดีอย่างมากนะครับ อันนี้ผมยกตัวอย่างแล้วกันนะครับ 1. ฐานะทางการเงินของบริษัทไทยออยล์จำกัดมหาชนก็จะแข็งแกร่งเพิ่มมากขึ้น สามารถรักษาระดับโครงสร้างทางการเงินให้มีความเหมาะสมครับ อัตราส่วนหนี้สินต่อทุนหรือว่า debt to equity ratio นั้นก็จะลดลงต่ำกว่า หรือว่าใกล้เคียงกับระดับ 1 เท่า 2. มีเงินมากเพียงพอต่อการลงทุน 15% ในโครงการจันทราอาซีซึ่งก็เป็นผู้ผลิตโอเลฟินส์และก็โพลิเมอร์ชั้นนำในประเทศอินโดนีเซีย 3. เมื่อสถานะทางการเงินดีก็จะช่วยคงระดับ Credit Rating Investment Grade หรือว่าอยู่ในเกณฑ์กลุ่มระดับลงทุน ซึ่งก็จะมีผลต่อทั้งความเชื่อมั่น แล้วก็มีผลต่อต้นทุนทางการเงิน แล้วก็มีความคล่องตัวมากขึ้นในการดำเนินธุรกิจในระยะยาวด้วยนะครับ และอีกหนึ่งประเด็นครับนักลงทุนในตลาดก็จะคลายความกังวลทั้งด้านช่วงเวลาและขนาดของการเพิ่มทุนด้วย ซึ่งก็ต้องยอมรับว่าเป็นอีกหนึ่งปัจจัยครับที่กดดันราคาในตลาดในช่วงปีที่ผ่านมา เพราะตอนนี้มีความชัดเจนแล้วนะครับนั่นก็สะท้อนให้เห็นนะครับว่าทางบริษัทไทยออยล์นั้นกำลังอยู่ในช่วงของการเตรียมความพร้อมเข้าสู่ new round of growth นะครับหรือว่าการเติบโตรอบใหม่ทั้งในมุมของการขยายธุรกิจกระจายความเสี่ยง และมีสถานะทางการเงินที่แข็งแกร่งไปพร้อมๆกันครับ
เราคาดว่าภายในอีก 2 ปีเนี่ยค่ะก็จะดำเนินการก่อสร้างแล้วเสร็จพอถึงตอนนั้นเราก็จะได้รับกำไรจากการที่โครงการ CFP เนี่ยเริ่ม COD ละอย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วย ส่วนโครงการ CAP นะคะปัจจุบัน CAP เขามี Olefin เราเรียกเป็น CAP 1 มีแผนที่จะขยายกำลังการผลิตขึ้นไปอีกเท่าตัว ตามไทม์ไลน์เนี่ยโครงการเรียกว่าเป็น CAP 2 จะ COD นะคะภายในปี 2026 เราก็เชื่อว่าภายในปี 2025 2026 ไทยออยล์เราก็จะได้รับกำไรแล้วก็ได้รับ contribution จากทั้งโครงการ CFP นะคะแล้วก็โครงการ CAP นะคะ
และด้วยวิสัยทัศน์ที่บอกว่า empowering human life through sustainable energy and chemical จะเน้นเรื่องของการดูแลสิ่งแวดล้อมและรับผิดชอบต่อสังคมอย่างต่อเนื่องด้วยนะครับ เพื่อเป็นการสร้างสรรค์คุณภาพชีวิต และเติบโตไปพร้อมกับคนไทย พร้อมก้าวสู่องค์กร100 ปีอย่างยั่งยืน ซึ่งทางผู้บริหารเนี่ยเขาวางกลยุทธ์ไว้หลายด้านด้วยกันครับ
ไทยออยล์เราก็มุ่งเป้าว่าเราจะเป็น Net Zero ภายในปี 2060 แต่ก่อนไปถึงเราก็ตั้งเป้าท้าทายมากขึ้นภายในปี 2050 ไทยออยล์เราก็อยากจะเห็นตัวเราเองเรียกว่าเป็น Carbon Neutrality ถ้าเป็นในเรื่องของ Operation เราจะทำยังไงที่เราจะสามารถที่จะมาปรับปรุง Energy Efficiency Improvement ลดการใช้พลังงาน อีกอันหนึ่งโครงการเรียกว่า CFP นะคะตรง Clean Fuel Project ของเราเนี่ยก็เป็นโครงการที่ใช้เทคโนโลยีที่มีประสิทธิภาพมากขึ้น สามารถที่จะไปทดแทนการผลิตน้ำมันที่เป็นหน่วยเก่าๆ ซึ่งเราเดินเครื่องมาประมาณ 40 กว่าปี 50 กว่าปีเนี่ยนะคะ ก็เรียกว่ามัน obsolete แล้วนะคะ ก็สามารถที่จะหยุดไปได้ แล้วก็ใช้โครงการ CFP เนี่ยเข้ามาช่วยได้ ไทยออยล์เราก็อยู่ระหว่างการ study อย่างเยอะนะคะ ว่าเราจะไปลงทุนในธุรกิจไหนดี ไม่ว่าจะเป็น Blue Hydrogen Green Hydrogen ถ้าเราจะไปแบบง่ายๆเลย ก็อาจจะเป็นการปลูกป่า ก็เป็นวิธีการหนึ่ง ไทยออยล์เนี่ยเราอยู่ในระหว่างเรียกว่าทั้งการดำเนินการ แล้วก็ในระหว่างทั้งการศึกษานะคะ ว่าเราจะไป way ไหนที่จะเป็นองค์ประกอบที่ดีที่สุดนะคะ เพื่อให้ไปถึงเป้าที่เราเซตเอาไว้ภายในปี 2060 นะคะ ไทยออยล์และเราสามารถที่จะ achieve net zero ได้
มาสรุปกันหน่อยครับจะเห็นว่าบริษัทไทยออยล์จำกัดมหาชนนั้นมีธุรกิจหลักที่แข็งแกร่ง มีโอกาสในการเติบโตสูง ผู้บริหารก็ไม่หยุดนิ่งครับ มองหาโอกาสในธุรกิจใหม่ๆ แผนกลยุทธ์การเติบโตก็ชัดเจน เพิ่มอัตราการทำกำไร แล้วก็หาแนวทางเพิ่มมูลค่าให้กับธุรกิจในมุมต่างๆครับนอกจากนี้ก็ยังเลือกที่จะ disrupt ตัวเองตอนที่ธุรกิจหลักยังคงแข็งแรงอยู่ ในขณะที่ก็มีแผนในการลงทุนชัดเจนคำนึงถึงสถานะทางการเงินที่แข็งแกร่งพร้อมสำหรับการเติบโตรอบใหม่แล้วก็เป็นการลดความผันผวนของรูปแบบการทำธุรกิจระยะยาวควบคู่ไปกับการคำนึงถึงสิ่งแวดล้อมสังคมและธรรมาภิบาลครับซึ่งก็ถือว่าเป็นวิธีการเติบโตที่ยั่งยืนตามวิสัยทัศน์ระยะยาวของผู้บริหารของบริษัทไทยออยล์จำกัดมหาชนนั่นเองครับแม้ว่าจะมีความน่าสนใจมากนะครับแต่ว่าทุกการลงทุนมีความเสี่ยงยังไงก็ศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมก่อนการตัดสินใจในการลงทุนด้วยนะครับถ้าชื่นชอบคอนเทนต์แบบนี้ยังก็ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วย YouTube อย่าลืม Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะตอนนี้เรามี TikTok ไงก็ฝากไป follow ด้วยนะครับอิก บรรพต explains ทุกเรื่องที่ลงทุนต้องรู้วันนี้ลากันไปก่อนครับสวัสดีครับ